ตอนนี้เธออยู่ตรงหน้าผมแล้ว 1 ใน 10 คนที่ผมอยากพบมากที่สุด หลังจากที่ผมถูกส่งมายังโลกแห่งนี้
หืม
แม่มด เธอเป็นใครกัน แขกของแมรี่เหรอ ฉันควรทำยังไงดี ถ้าเธอเป็นศัตรูล่ะ แม่มดที่อยู่ปาร์ตี้ของผู้กล้า หรือจอมมารกันแน่นะ อะไรนะ อย่าเข้ามานะ
เออ
เออ โอ้
อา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 
สถานการณ์นี้มันคืออะไรกัน ผมไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรหรอก
เออ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเธอดูน่ากลัวจังเลยล่ะเนี่ย เธอแตกต่างจากก่อนหน้านี้นี่ นี่เธอจะระเบิดทุกคนที่มีการตอบสนองเหมือนผมหรือไง อะไรกัน อุกกาบาต นี่เธอคือบอสคนสุดท้ายของที่นี่อย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เพราะภาษาที่เราใช้อยู่อย่างนั้นเหรอ ผมไม่แข็งแกร่งเลยนะ ใครก็ได้ ช่วยด้วย ฉันลื่นจนได้ แมรี่ หืม ปฏิกิริยาแบบนั้น เธอเป็นคนรู้จักของแมรี่จริงเหรอ
อืม
เออ
อา
ฮะ นี่คุณ แบบนี้มันน่ากลัวนะ อะไร ทำไมคุณจ้องตาผมแบบนั้นล่ะ มันน่ากลัวนะ นะ นุ่มนิ่ม โอ้ย ผมขอโทษ มันเจ็บนะ เป็นคนไร้เหตุผลมากเกินไปนะ ที่จะหยุดให้คนอื่นไม่มองมันน่ะ แล้วคุณก็มาแตะตัวผมก่อนด้วย โอ้ย นี่คุณไม่ฟังเรื่องที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้หรือไง หืม
อืมเอ๊ะ
มันเจ็บนะ เป็นอะไรของเธอแล้วเนี่ย มีอะไรแปลกกับตาและมือของฉันกัน
อือ
โอ้ย มันเจ็บจริงๆนะเฮ้ย โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับคุณล่ะเนี่ย เธอดูเส้นผมของฉันใหญ่เลยฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นส่วนผสมหลักของการสาปแช่งฉันหรอกนะ แต่ผมไม่คิดว่าเธอจะให้คำสาปกับผมหรอกนะ มันอาจจะเป็นเวทมนต์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้ในจิตใจของคนอื่นได้ เพียงแค่เส้นผมละมั้ง
อืม
มันคืออะไรกัน
อืม
เธอดูมีความสุขนะ นั่นหมายความว่าฉันไม่ใช่ศัตรูของเธอแล้วอย่างนั้นเหรอ หา
อืม
เดี๋ยวก่อนสิ คุณกำลังจะทำอะไรนะ ผมว่าคุณเป็นคนฉลาดนะ แต่ผมไม่ต้องการแบบนี้ ใครก็ได้ช่วยด้วย แมรี่ ช่วยฉันด้วย แมรี่ นี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้อันดุเดือดระหว่างจอมมารกับแม่มด ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ผมyumeเองนะ ก็เพราะเหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปนานเนี่ย ก็คือขี้เกียจ ขี้เกียจ แล้วก็ขี้เกียจ บวกงานเยอะด้วย <laughs> ก็แบบนั้นแหละ ขี้เกียจจะเยอะมากเลย เวลาว่างมีก็ไม่ทำอะนะ ก็เลยมาลงตอนนี้แหละ มันมากเกินไปจริงๆ ผมขี้เกียจมากเลย แบบไม่รู้จะทำยังไงให้มันหยุดขี้เกียจได้ ก็แบบนั้นแหละ ก็บาย เจอกันวันเกิดจ้า